สวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของ Enop Gamer นะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่บทที่ 12 กันเนาะ มุ่งสู่ทะเลสาบนะคะ ตอนนี้คือเราจะต้องไปปลดล็อกเรือเนาะเพื่อที่จะได้ข้ามทะเลสาบไปหาศาลเจ้าแห่งน้ำให้ได้นะคะ โดยเขาให้กุญแจมาให้เราเอาศพที่ถูกแขวนอยู่ ห้อยลงมานะคะ ซึ่งบ่อน้ำเมื่อกี้เป็นบ่อน้ำที่ เราต้องเอารอกเนาะรอก ที่เอาไว้สาวเอาศพลง นะคะ ตอนนี้เราเอาศพลงเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะกลับไปเอาไปดูนะคะว่าที่ศพ นั้นมีอะไรนะคะ ตอนนี้เราจะกลับไปที่ห้องโถง ถ้ำสิ ถ้ำใหญ่ข้างล่างศาลเจ้าแห่งนี้นะคะ ตรงนี้จะเป็นห้องเก็บศพค่ะ กล่องศพเต็มไปหมดเลย โอ้ มันมีพลังงานบางอย่าง ประตูเปิดไหม <gasps> คือมันก็เดาไม่ผิดหรอกนะ ว่า ถ้าเป็น ห้อง ห้องแบบเนี้ย ห้องเก็บศพมันก็ต้องมีผี นะคะ เป็นผีจมน้ำ แต่ยังไม่โจมตี ต้องรอจังหวะเคาน์เตอร์ค่ะ แล้วเราก็เก็บวงกลมไปเรื่อยๆนะคะ ถ้าไม่เอาช่วงล่างก็เอาช่วงบน เนี่ย ไป กะจะมากอดกันเนาะ นี่ เก็บวงกลมค่ะ คราวนี้พุ่ง อ๋อไม่พุ่ง ตายละ โอ้ยโดน โอ้ย ผีตัวเนี้ยต้อง ห้ามมันมากอดอ่ะ ก็คือถ้าอยู่ใกล้ๆมันมันจะมากอดเรานะคะ วิธีเดี๋ยวกินยาก่อน ยาจะหมด 2 อันเลย เราต้องรอจังหวะพุ่งค่ะ นะคะ แต่ถ้ามันจะมากอดเราก็ต้องรอนี่จังหวะพุ่ง โอ้ยไม่ได้ แล้วก็พอมันพุ่งมาข้างหน้ามันจะพุ่งมาข้างหลังอีกนะคะ ดูด้านหลังน่ากลัวมาก นี่เนี่ย นี่ไง ทำอะไรก็ไม่ทำ มันก็ไม่ต้องทำอะไรสักอย่างนี่ไง โดนฟรีฟรี ว้าพุ่งพุ่งพุ่งหรือเปล่าไม่พุ่งจ้า อันนี้พุ่งแน่เพราะว่า มันรอจังหวะเรา cooldown ไงถ้าเรา ถ่ายรูปมันปุ๊บเนี่ยมันจะรู้ว่า cooldown โอ้ยโดนไหมไม่โดนหลบทันหลบทัน ไอ้โดนอีกแล้วอ่ะ เมื่อกี้เราทำให้มันครบ5ดวงไม่ได้ เอาใหม่ ตั้งหลักค่ะ นี่ไง นี่ค่ะมีได้1โอ้ตายเลยอุตส่าห์จะได้อยากได้เคาน์เตอร์จะได้แต้มเยอะๆจับได้อีก500แต้มค่ะโอเค คราวนี้ก็ไม่มีพลังงานบางอย่างนะคะเราก็ออกประตูได้ละ กินยาสักนิดนึง นะคะ ถึงได้บอกไงว่า เล่นเกมเนี่ยต้องงกหน่อยนะคะต้อง พยายามเก็บของให้ได้เยอะที่สุดนะคะ ถ้าไม่เก็บของ ของไม่พอมานี้จะแย่ในตอนหลังนะคะ เราต้องรู้จุดสปอนของ เนาะ ว่าของมันเกิดที่ไหนบ้างเนาะ ตอนนี้นะคะ เราจะไปที่ อะไรนะ ถ้ำ ใต้ ถ้ำใต้ ถ้ำใต้ ศาลเจ้า ลืมอีกแล้ว นะคะโดยเข้าประตูนี้นะคะ ประตูนี้ประตูชั้นน้ำขังนี่นะคะ มีอะไรโผล่ลงมาไม่มี นั่นค่ะมีของตกแล้ว เราจะเจออะไรไหมเนี่ย มาลุ้นกันค่ะ ว่าจะเจออะไรไหม ว้าย มีแขกงานศพค่ะ1 2 3ค่ะ3เคาน์เตอร์ ตอนนี้หน้ากากหลุดแล้วนะคะ นี่ไง1 2 3 4 5ถ้าหน้ากากมันหลุดอ่ะมันจะวิ่งเข้าหาเราบ่อยมาก นี่เราหลบทันนะ โอ้ย นี่แน่ 1 2 ได้แค่2นะ นี่แน่ 1 2 3 4 เรียบร้อยค่ะตาย ไปเก็บ จับหน่อย จะได้500แต้ม โอเค ไม่มีอะไรแล้วมั้ง เอาละเรามาถึงจุดนี้แล้วนะคะ เนี่ยช่องข้างบนที่เราไปบ่อน้ำเมื่อกี้นะคะ ตอนนี้เราจะต้องทำ quest พวกนี้เพื่อให้เรา ใช้เรือได้นะคะ เราจะได้ไปทะเลสาบกันสักที โอ้ อันนี้คือกุญแจนะคะ ที่เอาไว้เปิดกล่องยักษ์นะคะ ที่เราไปเก็บของ รอบที่แล้วอะที่เราไปเก็บของที่มันเป็นเหมือน กรงขังเล็กๆเนาะเราต้องกลับไปหน้าวัดเลยอะ เราต้องกลับไปหน้าวัดก็คือเราต้องขึ้นบันไดก่อน เนาะ แต่ผมว่าผมจะแวะอันนี้ซะหน่อยนะ ขอแวะเก็บของระหว่างทางสักนิดนึง เนาะในเมื่อมา ด่านนี้แล้วเราก็ต้องเก็บของเนาะ เจอผีแล้วก็ไม่หวั่น <laughs> ระดับไหนแล้ว ระดับโดนผีฆ่าหลายรอบแล้วนะคะ <laughs> โอเค ตอนนี้เราจะเข้าประตูนี้ อ๋อ ตอนนี้ เราจะกลับออกไปที่ด้านหน้านะคะ นี่ ที่เราเจอผีนักพรตนะคะ แต่เราจะไม่ไปด้านหน้า เราจะลงข้างล่างนี่ค่ะ เพื่อเอากุญแจไปปลดล็อก ตรงนี้ ใช่แล้ว ใช่แล้ว แล้วเราก็มุดเข้าไป ของเยอะจัง ระวังผีจับมือด้วยนะคะ เวลาแบบ อย่างเงี้ย นี่ได้กุญแจ กุญแจนี้เอาไว้ไข ประตูกลางนะคะ ก็คือประตูที่อยู่ ที่ต้องขึ้นบันไดตรงหน้าเรือ ถ้าใครไม่รู้นะคะ กลับไปดูตอนที่แล้วได้นะคะ เพราะว่าถ้าเกิดมาดูตอนนี้มันจะแบบงงนิดนึงนะคะ ใครอยากรู้ไปดูเรื่องไปดู บทที่ 12 นะคะ ตอนมุ่งสู่ทะเลสาบนะคะ ตอนที่ 1 นะคะ อันนี้เป็นตอนที่ 2 แล้วเนาะ โอเค ป่ะเดี๋ยวเราจะไปที่เรือนะคะ หรือว่าจะไปเก็บของก่อนดีนะ เราต้องปล้นให้หมดก่อนหรือเปล่า <laughs> มันที่จริงอะมันควรที่จะต้องเก็บของ ให้หมดเกือบทุกๆรอบอะเพราะว่าเวลาเราตอนท้ายอะเลือดเราจะได้เหลือเยอะๆเนาะ แต่ว่าถ้าเกิดทำอย่างนั้นก็มันจะเสียเวลา ด้วยนะคะ เสียเวลาทำมาหากิน นี่นะคะโอเคเราจะไปเก็บของนะคะเราจะไม่ลงบันได เนาะ ไปเก็บของกันเถอะ เอาละค่ะ จะไปด้านหลังนะคะ นี่คือบริเวณด้านหลังของทะเลสาบข้างล่างนี่จะเป็นเกตเห็นไหม เป็นประตูน้ำนะคะที่กั้นเรือไว้นี่คือเรืออยู่ตรงนี้เนาะ เราต้องหาทางเปิดประตูน้ำให้ได้ค่ะซึ่งที่จริงมันไม่ต้องใช้แรงอะไรเลยแต่เพียงแต่ว่าคือต้องถ่ายรูป แล้วก็เก็บเอกสารและเก็บกุญแจนะคะ เพื่อที่ว่าเราจะสามารถปลดล็อกได้ทางขวานี้นะคะเป็น เมื่อตอนที่แล้วเนาะ ที่เรา มาเปิด ฝานะคะแสงให้ส่องไปที่โลงศพชั้นล่าง ตรงนี้มีของให้เก็บเฉยๆค่ะนี่มาเก็บของนะคะตอนนี้คือเรามาฟาร์มของ ในนี้ให้หมดนะคะ จะมีฟิล์ม เห็นแวบๆนี่ไง ฟิล์ม 00นะคะนี่คือฟิล์มที่สูงที่สุดนะ มันจะ90แล้วก็เป็นฟิล์ม00เลยนะคะ ฟิล์ม00ฟิล์มที่ดีที่สุดเลย โอเค แล้วเราเมื่อกี้เรามาจากห้องทาง ซ้ายนะคะ เดี๋ยวเราจะไปห้องทางขวากันบ้าง เนาะ ไปทางขวา นะคะ ทางขวานี้ก็จะเป็นห้องดีดพิณค่ะ ห้องนี้มีของแต่ มีผีค่ะ <laughs> จะเจอทุกเกือบ ทุกรอบเลยนะที่ เวลาว่ามา ที่ศาลเจ้าอ่ะห้องนี้จะมีผีตลอด นะคะ ซึ่งผีที่ จะมาโผล่ห้องเนี่ยมี2ตัว ถ้าไม่ผีแขวนคอตัวนี้ก็จะเป็น ผีตาบอดค่ะ ไม่ได้ขำนะ ก็พอแบบ ยากพอสมควร อันนี้ผมพยายามเก็บวงกลมนะคะ เวลาเราถ่ายที่ตัวผี1ครั้ง วงกลมจะโผล่มา1อันนะคะ นี่ นี่แน่ นะคะ ถ้าอยากรู้นี่ไง วงกลมเต็มไปหมดเลย เพราะว่าเราเก็บไว้ โอ้ยเสียดายเมื่อกี้เคาน์เตอร์ไม่โอเคอะ ปึ๊บ นี่แน่ เอาเข่ามาให้ฉันถ่ายซิดิ นี่แน่ เราต้องถ่ายเข่า เพราะว่าวงกลมเริ่มหายละ วงกลมพวกนี้ไม่ได้อยู่ตลอดนะคะ มันถ้าเราไม่รีบโจมตีหรืออะไรอย่างเงี้ย มันจะมีระยะเวลามันหายไปอยู่ 1 2 เรียบร้อย เปล่า โอ้ ไม่ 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 ยัง เอาล่ะ เก็บสแปร์ค่ะ ที่ไม่ยิงหัวเพราะอะไรรู้ไหม 1 วงกลมอ่ะ มันจะชอบวนๆอยู่ที่บริเวณหัว เนาะ ถ้าเกิดว่าเราไปยิงวงกลมมันก็จะหาย นะคะ อันที่2คือ พลังชีวิตของผีมันจะลดไม่เยอะด้วยนะคะ เราก็เลยเล็งที่เข่าเอา เพราะหัวมันถือว่าเป็นจุดเส้นตาย 1 ค่ะ 2 3 4 นี่ไง 4 คอมโบ เป็นผีที่ฆ่า ไม่ยากเท่าไหร่นะคะ แต่ถ้ามาหลายตัวนี่ก็ สยองอยู่นะ นี่ไง หลบทัน ต้องใช้สมาธินิดนึง เข่า โอ้ย ไม่ได้ แล้ววงกลมหายไปเลยเห็นไหม ถ้าเรายิงแต่วงกลมอ่ะ วงกลมจะหายไป หลบ นี่แน่ ไม่อยากก็บอกไงว่าไม่อยากจะยิงหัว โอ้เห็นไหมถ้าเกิดเรายิงแต่วงกลมวงกลมจะหายไปเลยนะคะ เราจะไม่ได้คอมโบ 2 3 เรียบร้อยค่ะ ทันไหม ทันอยู่นี่ เราจับวิญญาณได้อยู่นะคะได้500แต้ม แล้วก็มาเก็บของตรงนี้นะคะ พยายามเก็บของ ให้หมดนะคะเพราะว่าเราจะได้แต้มเยอะเนาะ โอเค ลุยกันต่อเราจะวนไปถึงด้านหน้านะคะ บริเวณด้านหน้าประตูใหญ่อันนี้กลับทางเดิม อันนี้คือกลับไปที่ทางเดิมนะคะ อันนี้กลับไปที่ระเบียง ทางเดิมเนาะ เพราะว่าคิดว่าอีกฝั่งคงไม่มีอะไรละ ตอนนี้เดี๋ยวเราจะไปที่ เรือเลยนะคะแล้วเราก็จะขึ้นชั้น2นั้นเพื่อไป ปลดล็อกประตูนะคะ โอเค ลุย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  แล้วก็ลงบันได อันนี้ห้องเก็บศพ อันนี้ห้องเก็บศพที่เรามาเมื่อกี้ อันนี้คือห้องที่เราจะเดินไปด้านหลังเมื่อกี้นะคะ จะเก็บของให้ครบดีไหมนะ เก็บของให้ครบนั่นแหละดีที่สุดละ แต้มจะได้เยอะๆ แล้วก็จะได้ tier S S plus นะคะ หรือว่า S บวกนั่นแหละ เอาละ อ๋อ มาเก็บของตรงนี้ นี่คือ ห้องเก็บศพค่ะ นะคะ อันนี้คือห้องเก็บศพจริงๆ นะ จะบอกให้ อันนี้ระเบียงชั้นล่างเนาะ มีของให้เก็บไหม ไม่มี เนี่ยปกติของจะสปอนตรงนี้ชิ้นหนึ่ง แต่ว่ารอบนี้ไม่มี ถ้ามีมันจะแวบๆ มันจะมีแสงแวบๆแวบๆ นี่ค่ะ ห้องเก็บศพค่ะ เป็นห้องที่ ผ่านเมื่อไหร่ก็ เห็นไหมเป็นโรงเลยอ่ะ อุ้ย 1 2 3 ดีนะเจอตัวเดียว ห้องนี้ค่อนข้างที่จะแคบนะคะ ทางเดินอ่ะ ก็คือแบบ เฉพาะตรงนั้นเลยอ่ะ ตรงที่เห็นว่างๆอยู่ตรงนั้นนะคะ 1 2 3 4 4 คอมโบ 1 2 3 4 4 คอมโบ จะพุ่งมาอีกไหม จะพุ่งมาอีกไหม ถ้าหน้ากากมันถอดอ่ะ มันจะพุ่งมาบ่อยๆนะคะ อันนี้คือมันพยายามจะเก็บหน้ากากเนาะ แล้วสุดท้ายมันก็ใส่หน้ากากเห็นไหมคะ ใส่หน้ากากสำเร็จละ วิธีแก้หน้ากากก็คือต้องทำคอมโบ ไม่งั้นก็ รอให้วงกลมมันครบ5ดวง นี่ไง ผีเกมนี้ มันค่อนข้าง อันนี้นะฉลาดนะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเรายิง ถ่ายรูปปุ๊บเนี่ยมันจะพุ่งมาเลย เนาะ ซึ่งเราต้องใช้เทคนิคหน่อย เทคนิคการหลบหลีกเนี่ยเห็นไหม พอเราถ่ายปุ๊บอ่ะ มันจะพุ่งมาเลย เพราะว่าเราต้องการดีเลย์ไง ถอยไปไหน พุ่งมาดี โอเค เอา ถ้าตบธรรมดานะคะ แล้วก็อีกฝั่ง แต่ของเรามันรีโหลดอยู่ไง <laughs> เรารีโหลดอยู่ เซ็งตรงรีโหลดนี่แหละ นี่แน่ 1 2 เรียบร้อยค่ะ ตายแล้ว ไปจับเอา 500 คะแนน ไปจับเอา 500 คะแนนนะคะ โอเค แล้วก็เสร็จแล้ว ปุ๊บ เราจะไป ถึงเรือแล้วค่ะ ห้องนี้สามารถเชื่อมกับเรือได้นะคะ จะเจอเรือ เนาะ เรือจะอยู่ซ้ายมือนี่นะคะ ขวามือนี้คือบันไดที่เราจะต้องขึ้นไปเพื่อไปปลดล็อกประตูนะคะ นี่คือเรือ แล้วก็ประตูอยู่อีกฝั่งหนึ่งของเรือเห็นไหมคะ เดี๋ยวเราจะต้องขึ้นไปชั้น2นะคะ เพื่อปลดล็อก นะคะ ปลดล็อกประตู โอเค ใช้กุญแจคู่ที่เราได้มาเมื่อกี้นะคะ ปลดล็อกประตูเสร็จปุ๊บ ไปถ่ายรูป เพื่อที่ว่า ปลดล็อกให้ประตูเปิดนะคะ นี่ เขาบอกว่าให้ถ่ายรูปอย่างนี้แล้วประตูจะเปิด นะคะ ตอนนี้เหมือน ปลดล็อกแล้วนะคะ เดี๋ยวเราเก็บของให้หมดเลย นั่นนะคะ ประตูอยู่ข้างล่างนู่น มาส่องนิดนึง นี่เอกสาร ป่ะ เราไปเปิดประตูน้ำกัน เราจะได้ออกจากที่นี่ เราจะได้ไปหาฮิโซกะให้เจอนะคะ ฮิโซกะหายไป หลายวันละ ไม่รู้เป็นไงบ้าง นี่นะคะ โอ้ เจอผีพอดี ตรงบริเวณน้ำเนี่ยนะคะ ผมบอกไว้ก่อนนะ บริเวณน้ำตรงเนี้ย ถ้าเกิดว่าอยู่นานๆอ่ะ ผีจมน้ำจะออกมาตลอดเลยนะ เพราะฉะนั้นถ้า เพื่อนๆ ลงมาตรงแถวๆบริเวณน้ำเนี่ย พยายามแบบ ผ่านไปให้เร็วๆเนาะ แต่ถ้าใครอยากจะเก็บ พอยต์นะคะ ฆ่าผีนะคะ เพราะผีจมน้ำนี่ฆ่าไม่ยาก ผีจมน้ำนี่ฆ่าไม่ยากค่ะ เราก็พยายามเก็บวงกลมนะคะ เพราะว่าวงกลมเก่าก็จะหายไป วงกลมใหม่ก็จะออกมาเนาะ จนกว่าผีมันจะโจมตีเรา เอาละค่ะ นี่ได้เลย นี่แน่ หนึ่ง โอ้ย โอ้ย พลาด สอง โอ้ย ได้แค่สอง พลาดอ่ะ นางเรียกเพื่อนมาแล้ว แต่ไม่เป็นไร มา2ตัวยิ่งดี เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราโจมตีได้ลูกหมู่อะ ลูกหมู่อะเราจะได้อันนี้ ได้แต้มเยอะ นี่ไง กระเด็นไปแต่ไกล ตายหมดเลยนะเนี่ย จับไม่ได้ด้วย เข้าไม่ได้ <laughs> โอเค ป่ะ เราจะถ่ายรูปนะคะ นี่ไง ประตูเปิด อันนี้คือรูปอดีต และรูปปัจจุบันมันก็จะเปิดนะคะ นี่ คราวนี้เราก็ล่องเรือไปที่ทะเลสาบได้แล้วนะคะ น้ำที่เราเห็นเนี่ย มันเป็นสีดำจริงๆนะ มันไม่ได้เป็นเพราะว่า มันเป็นตอนกลางคืนนะ น้ำที่เนี่ยคือมัน black water ไงคะ เป็นน้ำที่ออกมาจากขุมนรกนะคะ มาจากความแค้น มาจากนรก เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นบนภูเขาแห่งนี้ ตอนนี้ในที่สุดเราก็มาถึงแล้วค่ะ ศาลเจ้ากลางทะเลสาบนะคะ ซึ่งไม่สามารถมาด้วยตัวเปล่านะคะ ตรงนี้เนาะ โอเค เราจะไปลุยกัน เราจะไปช่วยฮิโซกะ โอเคค่ะ เดี๋ยวพี่นพขอหยุดไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวตอนหน้าเรามาติดตามกันใหม่ว่าเราจะไปช่วย เอ้ย ผีจกมือ โอ้ย ซุปตา ซุปตา <laughs> ไม่ใช่ละ เลือดลดด้วยนะคะ เวลาโดนผีจับมือเนาะ ค่ะ เดี๋ยวรอบหน้านะคะ เรามาดูกันว่าเราจะช่วยฮิโซกะสำเร็จไหมนะคะ แล้วก็ ช่วยฮิโซกะได้ไหม เราจะเจออะไรข้างในศาลเจ้าแห่งน้ำแห่งนี้นะคะ โอเคค่ะ งั้นพี่นพไปก่อนนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเจอกันในตอนหน้านะคะ ใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดติดตามด้วยนะคะ ไปละค่ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ